สวัสดีครับ วันนี้ สามหกห้า WeCare Shop เอ่อมีเครื่องวัดความดันรุ่นใหม่ จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ เป็น Omron HEM เจ็ดห้าสามศูนย์ T นะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย ที่เราต้องเอามารีวิววันนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องวัดความดันที่ไม่เหมือนใครจริงๆ เพราะเนื่องจากว่าคุณอาจจะไม่เคยเห็นที่เครื่องวัดความดันที่สามารถวัด EKG หรือ ECG ได้ หรือการเต้นของหัวใจ เพื่อที่เราจะสามารถดูลักษณะของการเต้นของหัวใจว่ามันผิดปกติหรือไม่นอกเหนือจากแค่วัดความดัน หรือสามารถดูความสัมพันธ์ระหว่างความดันของเรากับการเต้นของหัวใจว่าเรามีความผิดปกติในด้านไหนบ้าง ซึ่งเราสามารถใช้แอปพลิเคชัน Omron Connect เนี่ยสามารถส่งให้กับคุณหมอสามารถวินิจฉัยและแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนี้เราลองมา unbox สินค้าชิ้นนี้กันเลย packaging ก็ดูสวยดำมินิมอลเราจะมาแกะกันเลยครับผมก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันเลยนะเอ่ออันนี้ผลิตในญี่ปุ่นเลยนะครับมีรับประกันสามบวกสามหมายถึงอะไรครับก็คือว่าถ้าคุณลงทะเบียนเนี่ยนอกเหนือจากคุณได้รับประกัน สาม ปีแล้ว คุณยังได้รับประกันเพิ่มอีก สาม ปี รวมเป็น หก ปี แล้วก็เรามาแกะเครื่องกันเลยครับเปิดออกมาครับเปิดจากกระเป๋าออกมาว้าวดูสวยงามครับ เดาได้เลยครับว่าบริเวณตรงนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณที่แสดงผลกับการวัดของโถดในการวัดการเต้นของหัวใจ เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยนะครับคุณจะต้องดาวน์โหลด Omron Connect นะครับลงทะเบียนอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมา search โดยการที่ต้องกดปุ่มที่เป็นรูปเอ่อบลูทูธจนตัว P เนี่ยขึ้นมากระพริบมันจะหาเจอแล้วฮะอ่าเครื่องมันจะมีกระพริบนะฮะเนี่ยเรียบร้อยครับ Register Complete ครับทีเนี้ยเราก็ต้อง sign in กับ Cloud นะครับกับที่เขาเป็น Cloud Service ของเขาเขาจะ sync data แล้ว sync data เสร็จปุ๊บอ่า record ECG here ก็คือเขาจะมีบวกอยู่ตรงนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นวัดเลยเนี่ยก็จะบอกวิธีการวัดเลยครับว่าอ่ะคุณเอามือถือวาง อ่าเขาก็ให้เรารัด รับเสร็จปุ๊บก็กด start stop เลยครับ พร้อมทั้ง touch ตัวโถดเนี่ยครับสี่ตัว ซึ่งก็จะอยู่ด้านข้างด้วย หนึ่ง ตัว สอง ตัว แต่ต้องกด start stop เพื่อวัดตรงนี้ด้วยนี่ขึ้นมาละ อ่าพอวัดเสร็จนะครับ ECG ขึ้นมาแล้วฮะ ECG มันจะขึ้นมาแล้วว่าเป็น normal มันก็จะมาออกมาหมดเลยครับว่าความดันผมเท่าไหร่ มี notification บอกมาด้วยครับว่ามีการ transfer ข้อมูลไปหา cloud เรียบร้อย มีค่า systolic หรือความดันตอนบีบตัว ร้อยยี่สิบเจ็ด blood pressure เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า บีเอ่อ heart rate ของผมเนี่ยอยู่ แปดสิบเจ็ด ซึ่งก็ดูปกติ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องนี้ครับดีใจมากเลยที่มันออกมา เพราะโดยปกติเนี่ยผมจะใช้นาฬิกา พวก smart watch หลาย ๆ เจ้าเนี่ยเขาจะวัดได้นะฮะทางกระทรวงสาธารณสุขหรือทางเครื่องมือแพทย์เนี่ยเขายอมรับแล้วครับเขา test แล้วว่ามันเที่ยงตรงเขาถึงอนุมัติให้ออกมาขายได้ การที่มีเครื่องวัดความดันที่มีทั้งการวัดความดันและการวัด ECG หรือการเต้นของหัวใจนั้นนะมันมีประโยชน์มาก ๆ ครับ ถ้าทุกคนใส่ใจ และเราสามารถเตือนพ่อแม่พี่น้องของเราได้ก่อน และพบกับรีวิวดี ๆ ของเราใหม่ครับที่ สามหกห้า WeCare Shop